สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของการวิเคราะห์เกมก่อนแข่งขันจริงในพรุ่งนี้นะครับทุกคนพรุ่งนี้ขอย้ำนะครับจะมีการถ่ายทอดสดในช่วงการแข่งขันเนี่ย2ช่องทางก็คือ PPTV HD 36 อันนี้ก็ไปติดตามได้รู้สึกว่าจะประมาณ5โมงเย็น5โมงกว่าๆเนี่ยเข้ารายการนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Fox Sport HD 2อันนี้ก็น่าจะเข้ารายการเร็วกว่า PPTV อยู่เหมือนกันแต่ภาคไทยทั้งคู่นะครับบรรยายไทยทั้งคู่ถนัดอันไหนชอบช่องทางไหนก็ไปติดตามได้ตามนั้นนะครับ แต่วันนี้จะมาวิเคราะห์เนี่ยอาจจะบอกไว้ก่อนนะฮะว่ามันก็เป็นการคาดการคาดเดาในมุมมองส่วนตัวของผม อาจจะมีที่ถูกใจใครบ้างหรือไม่ถูกใจใครบ้างไม่ว่ากันนะครับเราเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ไม่ใช่ว่าเราจะมาข่มมาชวนกันทะเลาะนะต้องขีดเส้นใต้เอาไว้ก่อน วันนี้เป็นไปอย่างสุดมันเร้าใจจริงๆนะครับสำหรับการแย่งอันดับสตาร์ทกันหรือว่า Q1 Q2 นะฮะเดี๋ยวขอเล่าไปถึง Q1 ก่อนดีกว่า Q1 ก็มีนักแข่งอยู่ big name อยู่2คนใช่ไหมครับที่หลุดไปหลุดประจำเลย2คนนี้ก็คืออเล็กลินนะครับของซูซูกิแล้วก็ โดวิโซโซของ Ducati สองคนนี้นี่เรียกว่าทำให้ FC ใจหายใจคว่ำโดยเฉพาะในรายของ Ducati เนี่ยโหแบบ หลายคนเป็นห่วงเป็นใยโดวี่มานะครับว่าฟอร์มนี่ทำไมออกทะเลจังเมื่อไหร่จะกลับมาสักที เป็นที่อาการบาดเจ็บผ่าตัดไหปลาร้ามายังไม่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยที่ไม่เต็มร้อยหรือยังไงนะทำให้ ฟอร์มของโดวี่ในสนามที่เขาเคยเก่งเคยดีเนี่ย ทำไมถึงหนีห่างมาตรฐานเดิมไปพอสมควรนะครับ ก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีสำหรับโดวี่อีกแล้วนะครับเมื่อเขาไม่สามารถจะพาตัวเองขึ้นมาใน Q2 ได้ ก็เลยทำให้ออกสตาร์ทเนี่ยคันที่10 18มั้ง4คันสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Q2 ก็เลยอเล็กลินก็เลยได้เข้ามานะครับกับนากากามิได้เข้ามาลุ้น Q2 ตรงนั้นก็ตกไปทีนี้ความมันเร้าใจมันอยู่ที่ Q2 นะทุกคนเพราะว่า ต่างคนต่างก็กดเวลาในตอนแรกนั้นไม่มีใครกดได้ 55 เลยนะ ไม่มีใครกดได้ 55 สุดท้ายกลายเป็นแฟบที่กดได้คนแรกแล้วก็ประมาณ2รอบสุดท้ายเนี่ยมันมาโอ้แบบลุ้นกันแบบแทบจะลืมหายใจกันเลยทีเดียวนะครับก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยก็ร้องว้าวดังๆเหมือนกันนะครับพร้อมๆกับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ ประหลาดใจนะฮะที่อันดับมันออกมาคือในความประหลาดใจก็คือเราก็ดีใจด้วยแล้วก็ ถือว่า นักบิดมวยรองเนี่ยขึ้นกันมาเยอะขึ้นกันมาเพียบแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้แถวแรกนะครับ3คนแรกเป็นนักบิดที่ไม่ใช่ทีมโรงงานสักคนเลยทุกคน เป็นนักบิดทีมรอง หรือจะเรียกว่าไม่ใช่ทีมรองด้วยซ้ำนะครับคนที่คว้าโพนี่คือโยฮันซาโก้นี่เป็นทีมอิสระนะ Ducati อเวนเทีย เพราะว่าทีมอิสระทีมรองของ Ducati ก็คือพราแม็กของแจ็คมิลเลอร์แล้วก็บัญญาย่านะครับที่วันนี้ไม่ได้ลงนะครับพักยาไปแล้วบัญญาย่า กลายเป็นโยฮันซาโก้นะครับคว้าโพมาแบบโอ้โหนะ เฉือนแฟบไปแบบแฟบก็พยายามที่จะไล่จนกดดันตัวเองจนพลาดล้มไปในช่วงท้ายดีนะครับที่แฟบก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากมาย ก็เลย3อันดับแรกแถวหน้านะ3คันแรกเนี่ยก็คือซาโก้ควาตาราโรแล้วก็โมบิเดลี่นะครับโอ้2 Yamaha SRT ตอกหน้าทีมโรงงานอีกแล้วนะครับเรียกว่าควงคู่กันสตาร์ท2คัน เลยนะครับแล้วก็มาแถว ที่2ที่3นี่ก็เป็นนักบิดที่เป็นมวยรองอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซิสเอสปากาโลที่เราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของอาพิเลียออกมาดีสักเท่าไหร่ใน2 race ที่ผ่านมาที่สเปนเนี่ยปรากฏว่าสุดสัปดาห์นี้ก็ดีต่อเนื่องมานะครับดีต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่รอบซ้อมช่วงแรกแล้วล่ะก็เลยกลายเป็นทั้ง2พี่น้องนะครับทั้งพอสปากาโลทั้งอเล็กซิสเอสปากาโลเนี่ยก็ อยู่ใน top 6 top 5 top 6เลยทีเดียวนะครับกดเวลากันเข้ามานะฮะแล้วก็ Ducati อีกคนหนึ่งเปตุชี่เห็นโผล่มาแล้วนะครับหลังจากที่หลายคนหลงลืมกันไปแล้วครับว่านักบิดร่างโย่งคนนี้หายไปไหนนะครับมาสนามนี้ก็ถือว่า ขยับเลเวลของตัวเองขึ้นมาดีในระดับที่เรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Yamaha 2คนของทีมโรงงานไปไหนมาฟริกเบียเลสก็ไม่ได้ จะถือว่าขี้เหร่ก็ไม่ใช่นะฮะจริงๆถือว่าฟอร์มทรงๆเพราะว่าเขาซ้อมมาเขาก็อยู่ในระดับประมาณนี้แต่มันมีมวยรองขึ้นมาเยอะหน่อย ในช่วง FP3 นี่ขึ้นมาเราสังเกตเห็นว่ามันดีต่อเนื่องหลายคนนะครับส่งผลมาถึง Q2 เลยทีเดียวก็เลยทำให้อันดับออกสตาร์ทของ BRS เนี่ยก็ตกมาประมาณที่6ที่7มั้งครับแล้วก็ Rossi มาในอันดับที่10นะฮะแล้วก็2 Suzuki เป็นไง2 Suzuki อเล็กลินก็หลังจากที่ขึ้นหลุดพ้นเข้ามา Q2 แบบวุดวิดเนี่ยก็ยังกดเวลาได้ไม่ลงผมก็เข้าใจว่าอาการบาดเจ็บยังหายไม่สนิท 100% นะฮะ พอๆกับจวนเมียครับจวนเมียก็ไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะเข้ามาใน Q2 ก็จริงแต่ก็สุดท้ายก็มาสตาร์ทใกล้เคียงกันนั่นแหละนะฮะ สองคนนะครับ2คนในซูซูกิ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็มีแค่โดวิโซโซนะครับที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมาตรฐานอะไรต่างๆที่เขาเคยทำได้เนี่ยมันหล่นหายไปไหนหมดสภาพจิตใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับ ทีนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าพรุ่งนี้มันจะออกมายังไงสำหรับแต่ละคนแต่ละทีมอันนี้จะวิเคราะห์ไปตามข้อมูลตามการเก็บเรื่องของยางเรื่องของเพจเลสเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะนำมาประกอบกับความคิดเห็นที่ผมกำลังจะพูดจะบอกไปอย่างที่บอกทุกคนไปต้นคลิปแล้วนะครับว่า ขออภัยถ้าเกิดว่าพูดไปวิเคราะห์วิจารณ์นักแข่งคนนั้นคนนี้ออกไปแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดผมอาจจะ พูดแบบว่าตรงไปตรงมานะครับจะเป็นคนที่ผมเชียร์หรือว่าจะเป็นคนที่ยังไงก็แล้วแต่บางทีบางครั้งข้อมูลมันมีมาในมือหรือเหตุและผลมันควรจะเป็นไปอย่างนั้นผมก็จะพูดไปแบบตรงๆเลยแล้วกันไม่อ้อมค้อมนะครับ พรุ่งนี้ก็ อันดับออกสตาร์ทมาตามนี้เนี่ยแต่ผมมองว่ามันน่าจะมีอะไรที่พลิกอยู่เหมือนกันทุกคน น่าจะมีอะไรที่อาจจะคาดเดาลำบาก ผมยังบอกไม่ถูกเลยนะครับว่าคนที่ทำเวลามาดีๆเนี่ย จะได้ต่อเนื่องกันหรือเปล่าหรือคนที่มาได้ไม่ดีนักเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำผลงานได้ดีเหรอผมมองว่ามันจะพลิกผันอยู่พอสมควรในสนามแห่งนี้นะฮะมันเป็นสนามที่ character เนี่ยแทบจะไม่ได้เหมือนกันกับที่เคเลส ที่เหมือนกันมีอยู่อย่างเดียวคือทางตรงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับทางตรงแค่630 เมตรประมาณนั้นมั้งนะครับก็บิดความเร็วมาอยู่ประมาณสัก300 นิดๆนะครับ308 309 เฉลี่ย ดังนั้นแม้ว่ามันจะมีเนินมีอะไรให้ดันอยู่เนี่ย แต่ Ducati ก็ใช่ว่าจะได้เปรียบ Honda ก็ใช่ว่าจะกินทางตรงกันได้ขาดง่ายๆเหมือนกับที่ผ่านมาก็เลยมีพื้นที่ให้ Yamaha หรือว่าให้เหล่าสูบเรียงทั้งหลายเนี่ยได้แก้มือในโค้งทั้งหมดเนี่ยก็14 โค้งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด14หรือ15นี่แหละนะก็มีโอกาสที่จะทำให้พลิกกันไปพลิกกันมาอยู่นะครับ พรุ่งนี้โยฮันซาโก้ออกสตาร์ทคันแรกก็จริงแต่ผมเนี่ยกลับรู้สึกว่าเมื่อไปมองดู pace race ของเขานะครับกับ2 Yamaha 3 Yamaha เนี่ย ผมมองว่า pace race ซาโก้มันสม่ำเสมอก็จริงอยู่แต่มันเป็น pace race ที่มันอยู่ใน57 ไปปลายอย่างเงี้ย นะฮะ57 ไปปลายผมเลยมองว่า ถ้าไปเทียบกับ pace race ของทางแฟบของทางท็อปกันของทางโมบิเดลี่เนี่ย ผมว่าซาโก้ จะยืนระยะไม่ได้ความรู้สึกผมเข้าใจไปตามนั้นนะฮะ คือถ้าเกิดว่าซาโก้เขา สามารถที่จะพุ่งออกนำได้แล้วก็ใช้พละกำลังเครื่องยนต์ เข้าใจว่าซาโก้น่าจะมียาง soft มาเห็นนะพรุ่งนี้อาจจะเป็น hard soft ตามสูตรสำเร็จที่เราได้เห็นแทบจะทุกคนใช้ในวันนี้ setup สำหรับยางหน้า hard ยางหลัง soft เนี่ยถ้าเกิดว่าซาโก้ชิงออกไปนำได้โค้งแรกแล้วก็สามารถที่จะกด 5-7 ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะได้อันดับดีๆมีโอกาสที่จะได้ชิงโพเดียมอยู่เหมือนกันนะฮะถ้ามันเป็นไปตามนั้นผมกลัวแต่ว่าความสม่ำเสมอที่มองว่าเพรสเลสเนี่ยอาจจะไม่คงที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับทุกคนของซาโก้เนี่ย เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะประสบความสำเร็จถึงขั้น เป็นแชมป์ได้นะครับ ทีนี้มามองที่ Yamaha อะไรเป็นไง Yamaha ผมมองว่า3คนเนี่ย pace race ดีนะครับอันนี้ตัดพ่อหมอออกไปซะก่อน ผมมองว่าทั้งแฟบทั้งท็อปกันแม้ว่าท็อปกันจะอยู่ใน ตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้ว่าดีมากนะครับสตาร์ทประมาณแถวไหนแถว2ใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับท็อปกันนะในการสตาร์ทแถว2เนี่ยเอาจริงต่อให้เขาสตาร์ทคันแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกนำอยู่ดี ผมก็เลยมองว่าดีแล้วแหละที่ไปสตาร์ทอยู่แบบนั้นนะครับ อย่างน้อยก็ได้ให้เขาได้แบบว่าได้ ขยับขึ้นมาประมาณสัก3สัก4หรือสัก5เนี่ยผมว่า ยังสามารถที่จะไล่ทันด้วยสไตล์การขับของเขาและ บน sector แรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะผมมองว่าทุกทีมเนี่ยทำได้ดีใน sector แรกโดยเฉพาะ Yamaha sector 1 sector 2เนี่ย Yamaha มาดีมากๆเลยทีเดียวเลยคิดว่า ตรงนี้อาจจะทำให้ทั้ง3คนโมบิเดลี่ทั้งแฟบทั้งท็อปกันเนี่ย น่าจะขึ้นมาบี้น่าจะขึ้นมาสูสีกันอยู่พอสมควรนะครับหลังจากประมาณสัก 2-3 รอบแรกเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแฟบเป็นคนที่ออกสตาร์ทได้ดี อันนี้ผมพูดถึงว่า ในแค่2 race ที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าดีนี่ไม่ได้หมายความว่าตกไปเยอะไงคำว่าดีของผมหมายความว่าคุณสตาร์ทคันแรกแถวแรกเนี่ยคุณแค่หลุดไปคันที่2คันที่3เนี่ยผมก็ว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบางทีบางครั้งอย่างเป็นกรณีของท็อปกันเนี่ยสตาร์ทคันแรกแต่โค้งแรกผ่านไปอยู่ที่6ที่7บางทีอยู่ที่8ที่9ก็มีเงี้ย ถ้าเกิดว่าหลุดไปตรงนั้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ผมมองว่าแฟบเนี่ยเผลอๆเนี่ยน่าจะเก็บหัวแถวได้อยู่แล้วล่ะด้วยเขาเรียกว่าแท็กติกทักษะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีในการออกตัวแล้วในตอนนี้เข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้มามองอยู่ใครอีกมามองที่ Ducati อีกคันหนึ่งดานิโลเปตุชีพอที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีได้ไหมหลังจากที่หลุดทีมโรงงานไปแล้วในปีหน้านะฮะเปตุชีเนี่ย ยังไม่อาจที่จะคาดเดาอะไรได้ชัดเจนนะครับทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลุดเข้ามาเนี่ยก็หลุดเข้ามาแบบหวุดหวิด เวลาที่ผมจะไปมองทุกคนว่าจะยืนระยะได้แค่ไหนเนี่ยผมไม่ได้มองว่าใคร top speed มาสูงสุดนะ เพราะว่า top speed สูงเนี่ยมันไม่ได้ว่า เป็นบทสรุปว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จไงถ้าเรามองแค่ top speed เนี่ยคนที่มาดีสุดคือซาโก้กับโดวิโซโซนะครับบิดมาประมาณ 312 313เนี่ย แต่พอไปดู pace race เนี่ยมันแกว่งอยู่พอสมควรผมก็เลยมองว่าไม่น่าจะวัดกันที่ในเรื่องของ top speed แต่จะไปวัดกันที่เรื่องของการเบรกการอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมเข้าใจว่ารถของโดวิมันเหมือนว่า มันจะเจอปัญหาอยู่ทุกคนคิดเหมือนผมไหม มันจะเจอปัญหาอยู่โดยเฉพาะการ เบรกกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถที่จะเบรกหนักได้สักเท่าไหร่ เลยมองว่า ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าโดวิเนี่ยน่าจะขึ้นมายากอยู่ นะฮะการที่จะออกสตาร์ทคันที่18แล้วไล่ขึ้นมาได้จนถึงขั้นโพเดียมเนี่ยผมก็ว่าเป็นอะไรที่หนักหนาอยู่พอสมควรนอกเสียจากว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นใจคือเอาง่ายๆว่าดวงหรือว่าโชคเข้าข้างเขาอาจจะมีการที่มีใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกันล้มหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อย่างนั้นอาจจะได้รับประโยชน์ตรงนั้นหรือใครที่ออกสตาร์ทไม่ดีแล้วก็พุ่งขึ้นมาได้ในประมาณอันดับที่8ที่9ได้เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ยังพอที่จะมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มามองที่ Yamaha อีกคนหนึ่ง Rossi เป็นยังไงฮะ Rossi หลายคนลุ้นว่าจะไม่มีโอกาสที่จะคว้าโพเดียมครั้งที่200เหรอ มันพูดยากนะผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ Yamaha จะจัดเซตยางมาแบบไหนเพราะว่าเหมือนทีมหลักทีมรองเนี่ยจะต่างกันที่ hard กับ medium เหมือนทางทีมโรงงานจะพยายามยัดยาง medium ลงไปนะครับยางหน้า medium หลัง soft ตรงนี้แหละ ถ้าหน้า medium หลัง soft เนี่ยเวลาของ Rossi เนี่ย pace race เนี่ยก็ถือว่ามาใช้ได้อยู่แต่ถ้า medium มันจะพอมันจะไหวไหมเพราะว่ามันจะต้องเบรกหนักพอสมควร อุณหภูมิแม้มันจะยังไม่สูงนักนะครับทุกคนถ้าเราดูเนี่ยหมายถึงว่าอุณหภูมิ track เนี่ย แต่การซ้อมเนี่ยหรือว่าการอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้แข่งจริงเนี่ยยางชุดหนึ่งเนี่ยมันวิ่งแค่ประมาณ2รอบ3รอบเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าไปอัด medium เรายังไม่เห็น medium เลยนะครับอาจจะเห็นอยู่เมื่อวานนี้ของ Rossi ที่ set up ลงแล้วก็ เหมือน pace race จะมาอยู่เหมือนกันแต่เวลา ในการโดยรวมเนี่ยอาจจะยังไม่ดีแต่ถ้าเอาเรื่องของความต่อเนื่องในเวลาต่อรอบเนี่ยถือว่ามาดีอยู่ไม่แน่ใจว่า Yamaha นี่จะเสี่ยง หมายถึงว่า Yamaha โรงงานน่าจะเสี่ยงเอา medium ในพรุ่งนี้ไปหรือเปล่า น่าสนใจตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า medium soft เนี่ย เขาจะมองว่ามันจะกินยางเพราะว่ามันจะเบรกหนักคืออาจจะมองว่าให้ทีมอื่นทำไมเอายาง soft ลงได้แน่นอนนะครับอาการเบรกหนักแล้วกินยางเนี่ยเหมือน Ducati เหมือน Honda จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ของ Yamaha เนี่ยแก้ไม่ตกสักทีโดยเฉพาะในรถของ Rossi ด้วยสไตล์การขับด้วยสรีระร่างกายเนี่ยตรงนี้ ผมเลยว่าไปวัดดวงกันที่ยางดีกว่าในกรณีของ Rossi นะครับว่าจะทำผลงานได้ดีไหมเอาจริงๆผมก็หวังเอาใจช่วยพ่อหมอนะครับในฐานะ FC ของแกเนี่ยว่า เอาแค่โพเดียมให้มันได้ก็ขอให้มีโชคด้วย นะฮะเหมือนสนามที่แล้วไง มีโชคมีอะไรเข้ามาหน่อยนะครับมีจังหวะและโอกาสที่ดีการพลาดพลั้งหรือว่าการอุบัติเหตุของคนอื่นๆอย่างเงี้ยอาจจะมีผลทำให้เกมมันพลิกมันอะไรไปได้อยู่ในตรงนั้นนะครับมาว่ากันที่ KTM นะครับ KTM ก็ พอเอสบากาโลสิ่งที่เราได้เห็นใน KTM วันนี้หลุดมา2คนเลยนะฮะพอเอสบากาโลก็แบรดบินเดอร์นี่ก็หลุดเข้ามา แต่แบรดบินเดอร์นี่ ยังไม่เห็นถึงความคงที่โดยเฉพาะการเข้าโค้งการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มักจะพลาดไปง่ายๆบทจะแรงก็แรงเอง คือผมมองว่าน้องใหม่คนนี้เนี่ยอาจจะยังปรับตัวไม่ได้กับการวิ่งหลายๆคนวิ่งตอน race แข่งจริงเนี่ย นะครับจากการที่จะต้องปิดมุมหรือการที่ต้องไปไล่เสียบไล่แซงใครเลยมองว่าพอเอสบากาโลเนี่ยน่าจะเป็นความหวังเดียวของ KTM ในพรุ่งนี้แล้วก็น่าจะมีอันดับที่ ไม่ขี้เหร่จริงๆนะฮะเพราะว่าพละกำลังเครื่องยนต์เราได้เห็นนะครับว่าโอ้โหดันเนินนี่มาดีเหลือเกินนะฮะเครื่องยนต์ KTM บล็อกใหม่ในปีนี้นะฮะเอาว่ากันที่ซูซูกิอเล็กลินไม่พร้อมแน่นอนนะครับร่างกายเนี่ยผมมองแล้ว ถือว่าร่างกายนี่ยังไม่ได้ว่าเต็มร้อยกับอาการบาดเจ็บที่ว่าไปผ่าตัดใช่ไหมครับแล้วจอห์นเมียก็ ไม่สามารถที่จะรักษาความต่อเนื่องความคงที่ได้นะครับในสนามที่จะต้องใช้เบรกหนักๆแบบนี้ คือเมียเนี่ยเขายอมรับนะครับว่าเขาเป็นคนที่มีลีลาการขับที่ดุดันเกินไปโดยเฉพาะการใช้เบรกเนี่ย ดังนั้นเมื่อรู้ตัวตรงนี้คือถ้าจะมองว่ามันเป็นจุดเด่นของเขาก็มองได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเด่นแล้วมันเขาไม่สามารถที่จะ control ได้แบบว่าลงตัวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นจุดด้อยทันทีคือตัวเขาเองเนี่ยผมจำได้ว่าเขาพูดหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะพยายามลดความเกรี้ยวกราดในการขับลงโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เบรกการก่อนเข้าโค้งอะไรทำนองนั้นตรงนี้เราก็เลยเห็นนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาความดุดันเนี่ย มาปรับใช้กับสนามที่ค่อนข้างที่จะต้อง control รถแบบดีๆหน่อยเราได้เห็นใช่ไหมคืออย่างเช่นโค้ง2นี่ออกมาอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นโค้งที่ว่าหักศอกแบบว่าลงเนินมาจะต้องเบรกหนักเบรกอะไรต่างๆตรงนี้เลยคิดว่า ซูซูกิน่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับในพรุ่งนี้นะฮะเหลือทีมไหนยังไม่ได้พูดนะครับอเล็กซิสก็ ไม่น่าจะยืนระยะได้นะขออภัยทีมอาร์พิเลียจริงๆนะครับอเล็กซิสแม้ว่าเวลาจะมาดีก็จริงอยู่แต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นเวลาในการซ้อมในการอะไรก็แล้วแต่บางทีบางครั้ง อาจจะใช้ไม่ได้จริงในการแข่งขัน แล้วคิดว่าเครื่องยนต์ของอาพิเลียนี่มัน ไอ้เครื่องตัวใหม่นี่ผมว่ามันยังมีปัญหาในระยะยาวอยู่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ เลยคิดว่าอเล็กซิสก็ไม่น่าจะไปได้ในอันดับที่ดีมากนักสักเท่าไหร่แม้ว่าจะหลุดมาใน top 6 top 7 ก็จริง นะครับ มีทีมไหนอีกบ้างนะครับ LCR Honda ของคาลคาสโลของนาคากามิร้อนแรงในวันแรกนะครับในรอบ 1 รอบ 2 แต่กลายเป็นว่า FP3 ก็ไม่เท่าไหร่ในตรงนี้ แต่นาคากามิเนี่ยผมมองว่าจะเป็นนักแข่งที่อาจจะดีในตอนปลาย ในพรุ่งนี้ เพราะว่าด้วย พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ย แม้ว่า top speed มันอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะแต่ผมมองว่า เครื่องยนต์ของเวอร์ชั่น 2019 เนี่ยมัน match กับสไตล์การขับของนาคากามิ คือถ้าทีมช่างสามารถที่จะเซตรถได้เหมือนกับสนามที่ผ่านมากล่าวคือช่วงแรกๆก็อาจจะอันดับไม่ดีสักเท่าไหร่คืออยู่กลางๆอย่างเงี้ยแต่ประมาณสัก 6 รอบ 7 รอบสุดท้ายเนี่ย แล้วรักษายางได้ดีๆเนี่ยนาคากามิเนี่ยมีโอกาสที่จะไล่มีโอกาสที่จะลุ้นโพเดียมได้เหมือนกันเลยคิดว่านาคากามิเนี่ยน่าจะเป็นม้ามืดที่อาจจะมาทำให้ big name บางคนเนี่ยเสียศูนย์อยู่เหมือนกันในพรุ่งนี้นะครับส่วนคาร์ลคาร์โลแน่นอนนะครับว่าร่างกายยังไม่พร้อมเต็มร้อยแล้วดันไปล้มอีกแม้ว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะแต่คิดว่าฟอร์มของคาร์โลเนี่ยก็น่าจะยังทรงๆอยู่ยังไม่น่าจะหวือหวาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็แจ็คมิลเลอร์หายไปเลยนะครับ Ducati ปกติเนี่ยเราจะเห็นแจ็คมิลเลอร์เนี่ยโผล่มาแถวหน้าตลอดเลยนะในรอบซ้อมรอบ qualify แต่กลายเป็นว่าในสนามแห่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับ Ducati นะครับมันพลิกไปพลิกมา กลายเป็นว่าคนที่น่าจะมากลับไม่เห็นคนที่เห็นเนี่ยเอาโผล่มาได้ยังไงอย่างซาโก้อย่างเงี้ย <laughs> นี่แหละครับนี่ก็คือเป็น เกมของ MotoGP ที่มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้เพราะว่าทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะกระทันหันกันไปหมดนะฮะทีมบางทีต้องกดดันนะ ในการที่จะแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นหรือแม้แต่นักแข่งเองก็แล้วแต่นะครับบางทีบางครั้งมันทำอะไรแบบรวดเร็วรวดเร็วเนี่ยมันเลยทำให้ความคู่คี่สูสีเนี่ยมันขยับเข้าใกล้กันไอการผูกขาดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีมากมายเหมือนกับการแข่งปกติในฤดูกาลที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ โอเคครับทุกคน ขณะที่ผมพูดอยู่นี่แน่นอนน่าจะมีการแข่งขัน World Superbike ใน race แรกนะครับที่พอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกสแล้วก็ต่อด้วยการ qualify ของ F1 ซึ่งผมก็ได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะเพราะว่าต้องมานั่งทำรายการตอนนี้ครับใครก็ เวลาเราคุยกันบางทีบางครั้งก็ อยากจะให้คุยทั้ง3รายการเลยนะครับใครติดตามเรื่องอะไรมาก็สามารถที่จะเอาเม้นต์มาคุยเม้นต์มาเป็นข่าวให้กับเพื่อนๆได้รับฟังหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อาจที่จะไปลงคลิปได้ทั้ง2ช่องช่อง F1 นี่ผมก็ลงไม่ได้นะฮะ ดังนั้นพรุ่งนี้ในการไลฟ์สดเนี่ยเราอาจจะได้คุยกัน3อย่างพร้อมกันเลยนะครับพรุ่งนี้ทั้ง World Superbike ทั้ง MotoGP ทั้ง F1 ก็ได้นะครับในการไลฟ์สดซึ่ง บอกไว้ก่อนนะฮะว่าแข่งเสร็จเมื่อไหร่ผมจะขอเวลาเตรียมตัวประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงจากนั้นเราก็มาคุยมาเจอกันสดๆในบรรยากาศช่องนี้อีกเช่นเคยนะครับทุกคนโอเคนะครับวันนี้ก็ยอมรับว่ามาแบบรีบๆหน่อยนะครับหลังจากดูเสร็จก็ มานั่งอัดเลยนะครับเลยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันหลุดไปที่อาจจะแบบว่าให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนดังนั้นใครที่มีข้อมูลในมือก็เอามาเพิ่มมาเสริมในสิ่งที่ผมขาดไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในการแข่งขันจริงๆสวัสดีครับ